สี่ปีเป็นสามปีอะไร
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็
อันนี้มันแสดงว่า
เดี๋ยวผม channel นะครับก็วันนี้ก็จะมา
ใช่ไหม พี่กลัวแค่ว่า
แนะนำรถนะครับ งบหนึ่งแสนบาทสำหรับผู้เล่นใหม่
หน้างาน ไม่ใช่แค่
สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นรถฟรีใช่เป็นรถฟรีเลยครับอันนี้ครับใส่โค้ดใส่ไอไม่ใช่ใส่โค้ดสิไอเนี่ยอ่าแป๊บนะคือติดตามทวิตเตอร์เขาอะครับ
แค่ อ่า
อ่า
เดอะ
แล้วก็ verify เราก็จะได้รถฟรีมาแล้ว
โรงงานเดอะมิวซิ่ง
คันนี้ก็แนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่แป๊บหนึ่ง เมื่อไหร่อ่าคันนี้ครับ นี่เลยโคตรจะที่
เข้าเข้าไป เอาสาม
นะครับเป็นเป็นรถเป็นรถเต่านะ เป็นรถไฟฟ้าด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราไปเยอะ อันนี้คือผมแต่งเต็มหมดแล้วนะแบบเดี๋ยวลองไปลองแข่งด้วยเดี๋ยวลองแข่งลองแข่ง มาทุกคนถึงสนามแดกเลสแล้ว เฮ้ย มามา เฮ้ยมามามีมีคนจะแข่งพอดีเลย เป็นรถรถอะไรวะ <laughs>
ค่ะ
แม็กลาเรนไหมไม่รู้ไม่รู้ <laughs>
ไป
อ่าคนดูมาดูกันว่ารถเต่าของเรานี่จะรอดหรือเปล่า แนะนำครับแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะ
แล้วก็
ถ้าเล่นนานๆแล้วอย่าหาใช้ ว่าได้อยู่นะเป็นรถไฟฟ้าด้วย เฮ้ยนี่ไงแล้วมี บี เอ็ม <laughs> มามา อุ้ยทรงดี ทรงได้อยู่ทรงได้อยู่คนดูได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่คนดู ชนะครับแปดวินาทีโอ้โห ค่อนค่อนข้างเร็วนะ
ก็ให้
ต่อมาเราไปไฮเวย์ดีกว่า
ไม่ ต่อนะ อันนี้ที่มัน
ไฮเวย์ไฮเวย์
อ๋อ
ไม่มีคนมาแข่งไฮเวย์กับเรา เฮ้ยเขาแข่งกันอยู่เดี๋ยวผมขอรอแป๊บนึงนะคนดู
คือ ใช่ใช่ คือพี่กลัวไปเสียโรงแรมนะที่เขาไปถึงเซ็นน่ะแต่ว่าพี่บอกว่าคือเขาให้ให้ผู้ใหญ่สอน ผู้ใหญ่สอนเท่านั้น
โห มีอาร์สามห้ามาแข่งกับเราอ่ะ นี่เดี๋ยวคนดู มี อาร์ สามห้า ตกแมปมี อาร์ สามห้า แล้วก็มีมอไซค์ใช่ไหมผมที่เห็นแบบ ไงมอไซค์อยู่นี่ขับกันอยู่ โอ้ยอันนี้รถ คาวาอะไรอย่างอย่างลืมละ แสนหนึ่งใช่ไหม ลงมาว่ะ ได้อยู่มั้งต้องลองดู ว่าดูแซงตอนท้ายแน่เลย ม ฮ้ย รอบแรกมาว่ะรอบแรกมาอยู่ได้อยู่
พี่อะนอนคอยแล้วตอนนี้คือ
เฮ้ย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 ทรงดีนะทรงดี อาสามห้ามาละไม่ใช่อาสามห้าวะ เฮ้ยไอ้รถแสนหนึ่งมาละ เฮ้ยไม่นะสองแล้วคนดู ได้อยู่ได้อยู่ที่สองแล้ว
เดี๋ยวนะเออของ เป็นเป็นทาง
อย่างน้อยก็ที่สองครับไม่ที่โหลก็โอเคแล้ว ไม่แพ้มอไซค์ก็โอเคแล้วนะสำหรับอาสามห้า รถคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แบบสำหรับเอาเอาไปแบบไปไปใช้แบบเล่นใหม่อะไรเงี้ยเออ นี่เข้าที่สอง สี่สิบห้าวิ โอ้ย
อืม อืม
คลิปนี้ก็มา มาแนะนำรถแค่นี้แหละสั้นๆนะคอนโดก็ อืมแค่นี้แหละ
ก็ อ๋อนึกออก
ไปละบ๊ายบาย
เพียงแต่ว่า